ขอบคุณความรักความแพงที่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณมายังผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน เดินทางมาเปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ ลาตีนีลาที่มาเป็นลาจาก ผู้อยู่คอยมีชัยเด้อ ผู้ไปคอยมีโชค แฟนๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ขอพี่น้องหายทุกข์หายโศกหายพยาโรคา เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มาเอาบุญเอากุศลห่วงประเดชพระคุณแล้ว ประกอบธุรกิจการงานใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ คิดเงินไว้เป็นเงินคิดทองไว้เป็นทองเงินไหลกองทองไหลมา สำหรับราตรีนี้ครับผมค่ำคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะไม่ขอลืมน้ำใจแฟนๆที่มีให้กับพวกเราได้เดินทางมาทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมทุกศิลปินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้นะฮะเต้ยลาคนเยอะมากเลยนะครับทุกคนดู ได้ได้ลุกยังได้ลุกบ้างยังเนี่ย ลุกไปแล้วรอบนึง อายะทั้งคืน จะออกจะเข้าโคตรลำบากนะครับทุกคนเนี่ยเวลาตอนแสดงนะผมจะเข้าจะออกแบบแน่นเอ็ดนะฮะนี่ตอนเลิกเต้ยลาคนก็ยังเยอะอยู่เลย นี่นะฮะบรรยากาศ ความสุขหลังเต้ยลานะครับ เอฟ ซี ก็มา ให้กำลังใจจนถึงเช้าสอดแจ้งเลยนะฮะนี่ ดูบรรยากาศริมโขงกันบ้าง
พักยัง แลลงโขง มาฉันเดินมาอะไรตรงเนี้ยเนี่ย แค่น้อยมาแล้วก็ไปเลยพวกดำมา ก็รู้
นี่เช้านี้ที่ริมโขงนะครับ ตอนนี้ก็หกโมง สามสิบเจ็ดนาทีนะฮะ อากาศเย็นสบายครับบางคนอาจก็จะที่หนาวก็อาจจะหนาวนะฮะแต่ผมก็เย็นนะครับเย็นสบายดี นะครับวันนี้เจอกันที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเราเล่นกันอยู่ที่นะฮะเดี๋ยวขอดูงานก่อนเนาะ เราเล่นอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะ วันนี้ก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญคือพี่แมนมณีวันนะครับมาร่วมสร้างสีสันบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ นี่ฮะขวัญใจหน้าห้าน ขวัญใจหน้าห้านของเรานี่นี่ อาจารย์เต๋าฮะหรือน้องเต๋าของเรานะฮะ
เว้นนายทองปางงางวันหนึ่งเนาะ
ดูฮะโอ้โหสาวลุมล้อม <laughs> หายไป นี่ขอบคุณทุกความรักนะฮะ ที่มอบให้กับทีมงานของเรานะฮะนี่น้องจันเต๋า นี่จะออกแนวเขินๆนะ น้องเต๋ายังไม่รู้นะว่าเรามาถ่ายอยู่ข้างหน้าห้าง นี่พระเอกวัด น้องไดมอนด์ นะครับแล้วก็พี่ต้น ยังถ่ายรูปนะครับกับ เอฟ ซี อยู่หน้าห้างนะฮะนี่ เนี่ยทุกคนดูนี้เราหันเวทีไปทางนี้เนาะ แม่น้ำโขงนะครับวิวบรรยากาศก็จะสวยงามน่าดูเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ให้หมอลำชมวิวนะฮะวิวแม่น้ำแต่ว่ามันกลางคืนมองไม่เห็นเนาะมองมองเห็นแต่ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งซ้ายที่เปิดไฟอยู่นู่นนะฮะ พ่อกันชัยสวัสดีครับ
อากาศเย็นมากเลย
เย็น
อากาศดีมาก พี่น้องเหลือหลายคัก
เยอะมากๆ
เยอะ ยังไง เมื่อเมื่อเมื่อเดินทางปลอดภัยเด้อ
บ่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 ขี่รถหรอกนี่หลานสาร
บรรยากาศดีนะครับผมเนี่ยรีบตื่นมาเช้าเลยมาดูอ่าริมโขงนะครับ ริมโขงตอนเช้าเนี่ยอากาศดีมากแล้วก็ขับรถมาเมื่อวานนี้เนาะ ไม่มีแดดเลยนะครับอากาศเย็นสบาย ก็เลยคิดว่าวันนี้จะหนาวสุดๆแต่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับหนาวแบบทนได้นี่ผมถอดเสื้อท่านทุกคนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะเราไปดูบรรยากาศริมโขงอีกรอบหนึ่งนะฮะ บรรยากาศริมโขง ฝั่งนึงก็เป็นพี่น้องฝั่งลาวของเราอ่า โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับขอบคุณทุก การรับชมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เราเล่นกันอยู่ที่อุดรธานีมีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับแขกรับเชิญพี่แนนพี่แมนมณีวันนะครับสวัสดีครับ